คุณแม่มาแต่ไสน้อ
ะ
เดินทางมาจากชลบุรี
ค่ะ มาจากชลบุรี
พัทยาเนาะชลบุรีก็
ค่ะ
พัทยา
อยู่พัทยาทำพูลวิลล่าอยู่พัทยา
ค่ะแม่
ค่ะพัทยากลางนี่
ผมไปพักมาแล้ว
อื
คนสุรินทร์ไปพักมาแล้ว
ม ไปพักมาแล้วโอ้เฮ็ดจังไดน้อเฮาสิได้ไปพัก
ครับ ไปนอนอยู่หลายคืนไปนอนกินอยู่หั้นตั้งหลายคืน <laughs>
ถึกเลขงวดนี้แหล้วเนาะ แม่นบ่ค่ะ
ตอนนั้นอาจารย์แซมกำลังดังอยู่เลยเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
ไปอยู่
อาจารย์แซมกลับมาอีกแล้วนี่
อาจารย์แซมก็กลับมาดังอีกแล้วเนาะ
อือฮึ
ค่ะ
นี่ก็ จากนางรำที่ตั้งนานไม่ได้รำ
ค่ะ
ตอนนี้ปู่พามาอีกแล้วนี่ปู่มารำ
อืม
อุตส่าห์จะวางมือแล้วนะปู่ก็ยังให้มาอยู่ไม่ว่า
มันเป็น
อืมครับ
จะไม่แล้วนะเพราะมัน
เคยให้เข้า2ตัว3ตัวเนาะ
ก็
ตอนรำ
เป็นยังไงคะถึงว่า
ปู่ลง
ปู่ลง
ปู่มาอีก
ปู่มาปู่ตอนแรกก็ว่าจะไม่มาบอกอาจารย์แซมแล้วว่าไม่ได้มาหรอกเพราะว่าเหนื่อยขายของอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาขับรถเดินอะไรอีกมันไม่มีคนขับรถให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องมา บอกว่าจะบอกอาจารย์แหละว่าไม่ได้มาเด้ออาจารย์ว่า
ค่ะ
มันไม่มีคน ขับรถให้
อืม
อาจารย์บอกว่ามาช่วยอาจารย์หน่อยครับ อยู่ๆก็พากันมา
อืม
ป
เลย
ู่
อืม
มาด้วยเนาะ
ว่าปู่
ค่ะ
ปู่มาให้โชคด้วยแหละให้
มาด้วย
ปู่ก็มาให้โชค
หวย
ปู่มาให้โชคแหละถึงได้มา
อืม
แสดงว่าปู่อยากให้มา
ถูกหวย ปู่อยากให้มา
แล้วปู่ถึงได้ให้ธรรมดาไม่ได้ให้นะไปรำที่อื่นก็ไม่ได้เขียนให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มาที่นี่ได้เขียนให้นะคะ
รำเฉย
แสดงว่าเพิ่งเขียนให้ที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ไม่ตอนที่บ้านนนทองก็ไปเขียนนะเข้าบนล่าง
เข้า
เข้าข้าง
อืม
บนล่าง
บนข้างล่าง2ตัวหรือ3ตัว
ที่ สองตัวสองตัวบนสองตัวล่าง
บน บนก็สอง
ที่บ้านนนทอง
ค่ะ
ที่ถวายนาง
อืม
เวลามา
ศาลาตะเคียน
ค่ะ
อืม
ที่บ้านนนทองอะเนาะ
ครับ
แต่ถวายไปละ ถวายให้เรียบร้อยละ
ปกติจะเป็นร่างของปู่อะไรคะ
มันพูดไม่ได้หรอกส่วนมากจะเป็นปู่ศรีสุโธกับย่าจะมา
แล้วแต่
จ้ะแล้วแต่
แล้วแต่บางแต่วันนี้จะไม่ให้ลงหมดทุกองค์เพราะว่าใส่ชุดนี้มันไม่ได้
แล้วแต่จะมาใช่ไหม มันรำไม่สะดวกเหรอ
ค่ะ
มันรำไม่สะดวก
จ้ะ
ค่ะ
เห็นไหมมันเริ่มหลุดเริ่มอะไร
อื
จ้ะ
มค่ะ
องค์เขาเลย
ปู่จะลงหลายหลายองค์อยู่ไม่ใช่หรือ
ปู่จะลงเยอะเลยต้องถอย
ห้ามไว้อยู่
ค่ะ
อืม
อ๋อถ้าถอยแล้วมันก็จะแบบสั่นมันคือแบบ
แล้วแต่แต่ละ
ไม่เต็ม
แล้วแต่จะ
องค์จะมาใช่
ไอ้
มา
ไหมคะ
คนนั้นก็สั่นเพราะว่าเขาก็มีร่างเนาะเขาก็จะสั่นเขาก็ไม่อยากลง
ค่ะ
ก็เลยว่า
คนแม่บ้าน
แต่ที่เนี่ย แรงแรงอยู่เจ้าที่แรงมาก
อ๋อสัมผัสได้
แรงมากเลย
ว่าแรง
ปกติเป็นคนไม่กินเหล้าขาวเป็นคนไม่กินเหล้าไม่ดื่มบุหรี่เอ้ยไม่ดื่มเบียร์ไม่อะไร
อืม
อืม
แอลกอฮอล์ไม่เลย
แต่วันนี้เห็นดื่มเนาะ
แต่วันนี้ปู่สงสัย
เป็นเหล้าขาว
สงสัยใจเนี่ย
ปู่เขาให้ถวาย
วันนี้ปู่อะไรเข้ามา
ปู่เอา เรา
ปู่ศรีสุโธกับย่ามา
ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ
จ้าแต่ วันนี้มาคือแบบว่าดีใจที่ลูกหลานคงจะดีใจอ่ะลูกหลานมาเยอะ
จ้ะ จ้ะ
ปกติก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะแบบนี้เนาะ
เขาก็ไม่ได้เรียนรำนะปู่พาไปเลยเลยลื่นไปเลยมั้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนอ่ะเคยต่อต้านนะไม่
อืม
ไม่อยากรับ
ไม่อยาก
เอาไม่รับเพราะว่าเราก็มีธุรกิจเนาะเราไม่ค่อยมีเวลาแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ว่ามันฝืนไม่ได้นะ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้มันแล้วแต่ความเชื่อแหละ
ค่ะ
อืม
มันแล้วแต่ความเชื่อ
ได้ยินข่าวว่าโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้ว ก็นะเคยถูกมาเมื่อปี62
ค่ะ
691197แต่ถูกมานานแล้วแหละ
ค่ะ ได้มายังไงคะ
ก็มันก็เป็นความเชื่ออีกแหละจ้ะ
จ้ะ
อืมเป็นยังไงเนาะ
มันมาจากคางคก
อ่ะค่ะ
คางคกแล้วทีนี้แม่เขาไปหา
ค่ะ
ก็เลย ไปตั้งขันห้าขอ
อืม
ปู่นั่นแหละว่าตอนนั้นก็กำลังซื้อบ้าน
ค่ะ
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 แต่ว่าเพิ่งได้ผ่อนได้งวดเดียว
อืม
พอนั้นก็เลยขอโชคก็พอดีไปเห็นก็ให้กินเหล้าขาวด้วยแหละ
เห็นอะไรคะ
เห็นหวยในท้อง
ท้องคางคก
คางคก
คางคกตอนแรกก็เป็นตัวแต่มันเป็นสีเหลืองเนาะคางคก
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะพอให้กินเหล้าไปพองเหมือนเท่าถ้วยก๋วยเตี๋ยว
เอาเหล้าให้คางคกกินเหรอ
อู้
ให้ใครให้
ให้
กิ
เอาเหล้าให้คางคก
คางคก
อ๋อเอาเหล้าให้คางคก
กิน
ให้เขากินว่าเขาอยากกินเหล้าไหมถ้าเขาอยากกินก็ให้เขาอ้าปาก
กิน
แม่ก็เลยรินเหล้าขาวให้กินพอกินแล้วทีนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะความไอ้นี่แล้วพอกินแล้วมันก็ผึ่งเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นทอง
พองขึ้นมา
คางคกมันพอง
เลยใช่ไหม
พอง
ตัวพองขึ้นมาเลย
ผึ่งออกมาแล้วมันก็เป็นเลขแม่ก็นี่ก็บอกว่าเห็น97นะแม่แม่ก็บอกว่าแม่เห็น95นะหวยงวดนั้นวันที่1
ค่ะ
ตุลา
ค่ะ
2562มันออก 691197ข้างล่างออก 95
อื ม อื
อืม
ม
มันออก 95 ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะถูกหรอกก็เลยบอกเห็นเขามาขายลอตเตอรี่ก็เลย
ก็เลยถูกรางวัล ค่ะ
ซื้อเขา7 ใบนั่นแหละ7 ใบแต่ไม่ได้ซื้อเงินสดซื้อเงิน
ผ่อน
เซ็นก่อน
อ๋อเซ็นก่อน
ไม่มีตังค์เลย
ยังไม่มีตังค์
ยังมาเก็บออเดอร์วัน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาเด้อว่ะ
ตีค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
แกก็ให้เซ็นแล้วทีนี้
ถูกกี่ล้านคะวันนั้น
อ๋อตอนนั้นถูกแค่ใบเดียวค่ะ
ใบเดียว
ใบเดียว ถูกใบเดียวนะ
รางวัลที่หนึ่งใบเดียว
ใบเดียว
เมื่อวานถูกหกลาวใช่ไหม
หวยเราถูกอยู่เมื่อวานก็ถูกเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะซื้อ50
เมื่อวานก็ถูกอีก
บาท
ค่ะ
ซื้ออะไรหน่อยหนึ่งช่วงนี้จะไม่ค่อยแบบเล่นเยอะคือ
อืม
เพราะว่า กำลังเงินเราก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อพอได้ลุ้น
ส่วนมากตัวเลขนี่จะได้มาจากไหนปู่ย่าหรือว่าแบบ
บางที ส่วนมากจะเป็นปู่ย่าเซนส์เราบ้างฝันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
เซนส์เรา ค่ะ
อย่างนี้แหละ ก็บางทีก็ คนเราเวลาเหนื่อย ขายของก็ลำบาก
ค่ะ
อืม
ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมอุปสรรคทุกอย่างบางทีก็
ค่ะ
อืม
ไปขอพรปู่บ้างขออะไรบ้างที่ร้านจะมีอยู่ที่ร้านเลย
อื
ค่ะ
ม
ถ้าผ่านไปที่ร้านแวะไปได้นะคะ
อาจารย์แซมไปมาแล้ว
ครับ
อาจารย์แซมไปมาแล้ว
บ่
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
อยู่หม้องใด
บอกพิกัดหน่อยค่ะ FC เผื่อเขาอยู่ใกล้
อยู่ตรง ถนนบายพาสมอเตอร์เวย์ติดกับปั๊มพีที
บายพาส
ขาเข้ากรุงเทพชลบุรี
เจ๊ตังรู้สึกว่าจะผ่านอยู่นะแต่ก่อนเจ๊ตังอยู่แถวๆนั้น
อืม
จ้ะหนู
ปั๊มพีที
พีทีใช่ไหมคะอ๋อ
ปั๊มพีทีเปิดใหม่
เหรอคะ
ค่ะ
สวนเสือเขาเรียกว่าสวนเสือเหรอ
อยู่ใกล้ๆสวนเสือสวนผีเสื้อนะจ๊ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
อยู่ใกล้สวนเสืออยู่ใกล้
อยู่ติดกับมอเตอร์เวย์เลยอยู่คู่ขนาน
ค่ะ
ๆครับ
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าใครอยู่ใกล้ก็แวะไปอุดหนุนทักทาย
จ้าถ้าใครจ้า
เผื่อ FC อยากจะเห็นหน้าจำได้อยากจะ
ได้ได้ได้
สมมติว่า
ขอโชค
จ้า
ขา
ด้วยเนาะ
เข้ามา
ขาเข้ากรุงเทพอยู่ฝั่ง
จะอยู่ฝั่งซ้าย
ขาเข้ากรุงเทพอยู่ฝั่ง
ซ้ายมือ
ค่ะ
ซ้ายโอเค
จ้ะฝั่งซ้ายมือเลย
อ๋อ
ร้านจะติดกับปั๊มพีทีเลย
อ๋อครับ
อืม
ถ้าเห็นพิธีก็คือเห็นเลยนะคะ
เห็นเลย จ้ะ
ทีนี้อยากถามงวดนี้ค่ะ
งวดนี้
อ๋องวดนี้เหรอคะ
ที่เขียนให้ใช่ไหมคุณแม่
ก็อันนี้ไม่รู้นะว่าเขาว่าเขียนอะไรให้ยัง
รู้ตัวเปล่า
ปู่หรือย่าคะจับเขียนนะ
ไม่รู้เลย อ่าย่าให้นะ
อ๋
ย่าให้
อย่าให้
ย่าให้ อืม น่าจะเป็นย่าให้
แต่ไม่รู้สึกเลยว่าเขียนตัวไหน
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้เห็นเลยว่าตัวไหน
ตอนนี้รู้หรือยังว่าตัวไหนคะพี่
นี่ก็ไม่รู้ด้วยเลย
ยังไม่ได้มองเลยว่าตัวไหนยังไม่ได้ยังไปดูไม่ดูเลยว่าอยู่ตรงไหนด้วย
เหรอ เอ้าอยู่ไหนล่ะพี่น้อง
ยังไม่เห็นกระดาษเลยใช่ไหม
ยังไม่เห็นกระดาษเลยว่าอยู่ตรงไหน
บ้าน อยู่ไหนเนาะกระดาษที่เขียน
ตรงไหนเนอกกระดาษนี่
ท่าน
กระดาษ
แต่
อาจารย์
ใครเขียน
ว่าถ้ามันก็อยู่ที่โชคนะจับหน้าจับหลัง
ว่ามันอยู่นี่บ่ อันนี้หรือเปล่าคุณแม่
มันก็อยู่ในนั้นแหละ
คะ
นี่อยู่ใน
กระดาษ
ตรงขันอาจารย์หรือเปล่าเอามาให้
อ๋ออยู่ตรงไหนครับ
ใช่ไหมคะเอามาโชว์หน่อยค่ะคุณแม่คะ
ตรงขันนั่นบ่จอบอยู่
ค่ะ
คือว่า
จอบอยู่
ย่าให้เนาะค่ะเนาะ
น่าจะเป็นย่าแหละ
ย่าศรีปทุมมา
จ้าน่าจะเป็นย่านะแต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อนะคะอย่าเล่นเยอะคนเรามันโชคไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันแล้วแต่ความถ้าเราศรัทธา
อืม
บารมีก็เกิด
ใช่ค่ะ
บ่เห็นบ่ครับ
ทุกอย่างมัน ทุกอย่างมันล้วนแต่ เขาลิขิตไว้
ค่ะ
ทำไมไปสองคนคนหนึ่งถูกอีกคนหนึ่งไม่ถูก
อืม
นั่นแหละมันก็แล้วแต่บุญ หมั่นทำบุญหมั่นทำกุศล
อืม
ยังไงเราก็ต้องมีสักวันเป็นของเรา
อืม
ยังไม่ถึงคิว
ยัง
ยังไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงคิวตอนนี้ก็คือรางวัลที่หนึ่งเขารอคิวกันเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
จะไปลัดคิวเขาก็ไม่ได้ดิ
จ้ะ
อืม
มันต้องรอคิว
ผมขอรับได้ไหมอืม
<laughs> มันลัดคิวไม่ได้
อืม
มันก็แล้วที่เราทำบุญบางคนอาจจะมีบุญเก่า
เอ๊ะ ค่ะ
อืม
บางคนอาจจะ ไม่ทำบุญเลยก็มี
ค่ะ
นั่นแหละมันก็แล้วแต่มันเป็นมันแล้วแต่ความเชื่อเนาะความ
อืม
ค่ะ
ครับ
เชื่อส่วนบุคคล ค่ะ
ตัวเลขที่เขียนให้อ่ะใครจำได้มั่งแอดมินจำได้ไหม
ใครจำได้บ้าง อืม
ฮะ
อิหยังก็
สามอะไรนะ
387
ไม่รู้
387แล้วก็8
น่า
28
น่าจะใช่
เออ
แล้วก็ใช่
แล้วมั้ง
387 กับ28
ใช่
ถ้าไอ้นี่อยู่ในตรงนั้นจะ แต่ทีนี้ยังไม่ได้ดูว่า
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
อะไร
ค่ะ
คือเขียนอะไร
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูค่ะก็ยังไม่รู้
จ้ะ ยังไม่รู้ว่า
อ่ะก็
มี
เขียนอะไร
คือ
387 กับ 28
ตัวเลขชอบไหมคะงวดนี้
ก็ยังนะเพราะว่ายังไม่ได้อันนี้เลยเพราะว่า ยังไม่ได้ฝันเลย
ยังไม่
บาง
อืม
ได้ฝัน
ยังไม่ได้ฝันเพราะว่าถ้าเกิดว่าใกล้ๆวันก็จะขอปู่แหละ
อืม
ว่าปู่จะให้
อืม ก็เอาตัวเขียนไปก่อนเนาะ
ตัวไหน
เอาตัวเขียนไปก่อนแต่ว่าเราก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นิดๆหน่อยๆเราแต่กะเราเล่นเราอย่าไปเล่นเกินตัวเราเล่นพอประมาณ
ครับ
เพราะว่า
ให้ใช้สติเนาะค่ะเนาะ
จ้าใช้สติคือคนเล่นหวยไม่มีใครรวย
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะบอกเพิ่นแหน่เลขสามตัวกับสองตัวคือเลข
โอเค เลขสามตัว วันนี้ปู่น่าเอ้ยย่าน่าจะให้387กับ 28นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับให้อีกขึ้นหนึ่งครับ
387
387
กับ28นะคะ
ครับ
ค่ะ
28 ล่าง
28
28
ค่ะ
28 ล่าง
นะจ๊ะ อันนี้จะไม่เน้นให้บนล่างนะให้ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลย
ไม่ต้องเน้นบนล่าง
ครับ
แล้วก็อย่า
ค่ะ
ครับ
ลืมหมุนด้วย
อย่าลืมหมุนด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
มันก็แล้วแต่ความเอาไปหมุนราวก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าใคร
ยังไม่ต้อง
วัน
ได้ดูในคลิปนี้ก็
ใคร
ค่ะ
ครับ
เอาไปหมุนราวก่อน
เสี่ยงตำราวก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชม
อ่ะ 387 กับ 28เนาะ
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่
387กับ
ครับคุณ
ะ
ขอบคุณ
28
เดี๋ยว
ครับ
นะค
จะได้เดินทางก
นางรำเนาะ
ะ
ลับชลบุรีนะคะ
คร
ค่ะ ขอบัคุณค่
บ
สวัสดี
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
นางรำนะคะ
โอเคนะครับ
แม่นปะ
คนที่ถูก 6 ล้าน
ถูก 6 ล้านใช่ไหมนี่
นี่คนถูก6
ค่ะ
คน6
ล้าน
โอ
ล้าน
ที่มา
้นี่คนถูก6
ขอบคุณค่ะ
ขอคำว่า
ล้าน
อืม
มารำแก้บน
ถึงคิว6
นี่
อืม
ล้าน
6 ล้านคนถูก6ล้าน
ฮะ
ถึงคิว6 ล้าน
ที่อาจารย์
บ่
ที่อาจารย์ประกาศบ่อย
ใช่
อืม
ขอบคุณค่ะ
คือคนนี้แหละ
เราก็ได้เป็นบุญได้มาเจอกันเนาะ
ๆครับคือคนนี้
ค่
ค่ะ
ครับอืม
ะ
จ้ะ28ค่ะ
ครับ
3 8 7
387
387
กับ 28
กับ 28
ค่ะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะปู่กับย่าขอให้
นะครับผม
ลูกหลานได้มีบุญกุศลในครั้งนี้นะคะหมั่นทำบุญเยอะๆจ้า
ครับ
สาธ
สาธุสาธุ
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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ